สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วง Asean Insights กับดรสุกิต เอื้อมหเจริญกลับมาอีกครั้งนะครับ บรรยากาศเป็นไงครับช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาคงได้เจอกับหน้าฝนแล้วนะครับเต็มรูปแบบก็อย่างที่ทราบครับเตรียมตัวกันหรือยังร่างกายนะครับอากาศที่ร้อนแล้วก็มาเย็นด้วยน้ำฝนคงจะทำให้ท่านบางคนก็ไม่สบายกันไป วันนี้จริงๆผมมีเนื้อหาน่าคุยกับพวกท่านอีกเยอะเลยครับเปิดวันนี้ผมนั่งอยู่ที่ล็อบบี้ของโรงแรมนะครับนั่งรอพบกับท่านทูตในช่วงที่มีการสัมมนากันนะครับท่านทูตหลายประเทศนะครับมาให้ความรู้ความเข้าใจแล้วก็การดำเนินธุรกิจกับประเทศของเขาค่อนข้างเยอะแต่วันนี้เนี่ยผมมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะมาฝากท่านในหัวข้อสำคัญที่ผมกำลังนั่งดื้อแล้วก็มานั่งดูซิว่าน่ามีอะไรสนใจก็คือการทำให้สินค้าเรานะครับผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยหรือบริการของเราเนี่ยมีความแตกต่าง แล้วก็โดนใจ สุดท้ายคือมันเหมาะกับตัวผู้ใช้เองหรือเปล่าซึ่งจริงๆมันมีอยู่หลายตัวนะครับว่า เราจะทำยังไงให้มีความแตกต่างอันที่หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ครับผลิตของเขาเนี่ยจะต้องผลิตภัณฑ์เขาเนี่ยจะต้องมีความแตกต่างที่ทำให้มีความโดดเด่นนะครับสองบรรจุภัณฑ์ก็เหมือนเราใส่เสื้อเข้าไปให้กับสินค้าเราน่ะมันมีความสวยงามอย่างไรและสุดท้ายเราจะวางตัวสินค้าเราที่จุดไหนนะครับผมขออนุญาตนำไปสู่จุดแรกก่อนก็คือการสร้างความแตกต่างของผลิตภัณฑ์เนี่ย มันต้องถามรสนิยมของผู้ใช้ก่อน ในอาเซียนเนี่ยมีเยอะแยะเลยนะครับ คนไทย คนจีน สิงคโปร์ คนอิสลามมาเลอินโด นะครับแล้วก็บรูไนเนี่ยมันมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังอยากให้ท่านทราบที่สุดก็คือว่าเราจะใช้ลักษณะอะไรไปคุยกับเขานะครับข้อแรกก่อนเลยครับเราต้องหาว่าหน้าตาของสินค้าเราเนี่ยเป็นอย่างไรมีลักษณะการใช้งานเป็นอย่างไรเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมเหมาะสมกับการใช้ชีวิตของเขาหรือเปล่าจากนั้นครับเราค่อยดึงดูดความสนใจในเรื่องของสินค้า บรรจุภัณฑ์เราจะใส่สีอะไรเข้าไปบางประเทศก็ไม่ชอบสีดำแต่อีกบางประเทศหนึ่งสีดำเป็นที่การยอมรับกันนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันแล้วก็สุดท้ายเลยการวางตำแหน่งของสินค้าว่าเราอยากจะวางอยู่ใน ตำแหน่งใดเช่นตำแหน่งค่อนข้างแพงนะครับสีก็ต้องตอบสนองกันยกตัวอย่างง่ายๆถ้าแพงคุณใส่สีทองโอเคแต่ถ้าสำหรับวัยรุ่นคุณอาจจะใส่สีชมพู shocking pink เข้าไปนะครับมันก็มีส่วนสำคัญตรงนี้แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากนะครับมันจะมีคำสำคัญสำคัญอยู่ไม่กี่คำครับเราเริ่มต้นจากสิ่งนี้ก่อนครับว่าที่มาที่ไปของสินค้าเราใช้คำว่าสร้างตำนานให้กับตัวสินค้าท่านครับผลิตภัณฑ์อะไรมีตำนานก็น่าสนใจยกตัวอย่างง่ายๆครับวันนี้ ท่านนุ่งยีนส์ยี่ห้ออะไรครับ หลายยี่ห้อมีเยอะแต่ถ้าพูดถึงยีนลีวายส์ปุ๊บโอ้โหตำนานของมันลึกซึ้งครับซึ่งผมคงมาบอกในที่นี้ได้ท่านคงสามารถไปดูข้อมูลได้ใครใส่ยีนลีวายนี่หมายถึงเขามีตำนาน ตัวถัดมาครับสร้างจุดจดจำให้สินค้าท่านอื ง่ายๆครับมีสัญลักษณ์อะไรน่าสนใจไหมนะครับผมเคยทำงานที่บริษัท เค เอฟ ซี เห็นคุณลุงเคอร์เนลปุ๊บรู้ถึงไก่ ไข่ทอด เค เอฟ ซี ทันที อันนี้แหละคือตัวสำคัญคือหาจุดจดจำตรงนี้ได้ซึ่งวันนี้สินค้าไทยหลายตัวเอารูปโลโก้เอารูปใครมาก็เพื่อให้เขาจุดจดจำและต่อมาครับการหาบุคลิกภาพให้กับตัวสินค้านั้นมีบุคลิกอย่างไรมีความน่ารักอย่างไรสินค้ามีมุมมองอย่างไรนะครับฉะนั้นตรงนี้ผมอยากฝากให้ท่านมองครับว่าเรามีอะไรที่น่าสนใจและสุดท้ายเลยที่ผมจะฝากคือสิ่งเร้าครับสิ่งเร้าที่ทำให้เกิดตัวตนของมันก็คือสีรูปร่างหน้าตายกตัวอย่างเช่นน้ำหอมยี่ห้อเฟอร์กาโมนะครับมันก็จะมีมุมมองต่างๆกันคงฝากท่านเท่านี้นะครับในสัปดาห์นี้ว่าหาตัวตนของสินค้าท่านให้เจอและหาตัวตนของผู้บริโภคหรือเป็นลูกค้าท่านให้เจอและให้เขามาเชื่อมกันเขาจะสามารถมาจับต้องกันและอยู่ด้วยกันและใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในลักษณะของผู้ใช้กับผู้ถูกใช้อย่างมีความสุขสัปดาห์นี้ผมคงจะจบไปเท่านี้ก่อนแต่สัปดาห์หน้าผมจะมาพูดเรื่องนี้ต่อให้ลึกซึ้งกว่านี้ครับสวัสดีครับ
เป็นไงคุณผู้ชมคะหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความรู้และก็สนุกสนานไปพร้อมกับรายการสาระอารมณ์ดีของเรานะคะ Thailand Corridors ละค่ะคุณผู้ชมสำหรับสัปดาห์นี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะคะมีเรื่องราวอีกมากมายคุณผู้ชมได้ชมแล้วก็ติดตามกันมาแล้วกันนะคะคุณผู้ชมคะอย่าพลาดทุกวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ละค่ะสวัสดีค่ะ